อ๋ออ๋อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มกินยำไหมมีมีหลายยำนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
อุ้ยช่วยหนุนป้าหน่อยดิตั้งแต่เช้าไม่ขายไม่ได้เลยเฮ้ยมัน เฮ้ยช่วยหน่อยก็ไม่ได้
ได้ มันอยู่แล้ว <laughs>
ลูกค้ามาแล้ว
แต่ว่าฉันนะอยากกินแบบอืมเป็นประมาณแบบ ลาบเป็ดทอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ อืมก็อยากกินยำเหรอแก อืม อุ๊ย ยำร้านยำแกเออแค่นี้บาย
อุ๊ยลูกค้ามาแล้วช่วยป้าซื้อยำหน่อยสิจ๊ะวันนี้ป้ายังขายไม่ได้เลยอ่ะ
เอาสิบกล่องค่ะป้า แล้วก็เร็วๆเลยร้อนมาก
สิบกล่องอ้า
สิบกล่อง
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเจ้าที่เจ้าทาง
ป้าเร็วๆเลยร้อนมากตอนเนี้ยจะยำอะไรก็ยำไปเลย
จ้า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 ได้จ้าได้
เออ ป้ายำไปเลยนะเดี๋ยวมาไปร้านสะดวกซื้อแป๊บ
ได้จ้าได้จ้า รีบเลย สิทธิ์จริงๆยิง
ป้าเอายำเหมือนเดิมพิเศษหนึ่งกล่องจ้ะ
อ่าจ้ะ ป้าขอโทษนะเนี่ยของมันหมดพอดีเลยอ่ะเมื่อตะกี้คุณคนสวยอ่ะเขามาซื้อสิบกล่อง หมดเลยลูก
โอ้ยงั้นไม่เป็นไรจ้ะป้าเดี๋ยวหนูไปหาอย่างอื่นกินก็ได้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอย่างนี้พรุ่งนี้ป้าแถมให้เยอะๆอ่ะแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมมาซื้อป้านะนะ
ได้จ้า มาเดี๋ยวหนูช่วยทำดีกว่าจะได้เสร็จไวๆลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน
เสร็จพอดี
เสร็จแล้วค่ะ อุ๊ยเขามาเอาของพอดีเลยงั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะป้า
อุ้ยขอบใจมากนะลูกพรุ่งนี้แถมมาเยอะ
ร้อนมาก How much
ๆฮะหืม เอามา
How much ไงกี่บาทคะ กี่บาทอะกี่บาท
เอามา อ๋ออ๋ออ๋อจ้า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 
อ๋อโอเคคิดมาเลยมามา
นี่จ้ะ
มา หืม อะไรป้าจะสแกนจ่ายค่ะป้าเอาเครื่องคิดเลขมาทำไมเนี่ย
อ้าวฉันก็นึกว่าถามราคาก็นี่ไงหกร้อยบาทพอดีไง
ป้า โอ้ยเนี่ยนะเขาบอกว่าการศึกษามันสำคัญจริงๆมันก็คือเรื่องจริงอะเนาะ อ่ะมาสแกนเลยค่ะมา
สแกนอะไร
สแกนไงคะสแกนจ่ายเงินอะสแกนแบบจ่ายเงินนะคะป้าแบบจ่ายเงินอย่างเงี้ย สแกนอะ มาเร็วๆค่ะป้ามาเร็ว อย่า
ฉันไม่มีหรอก
ฮะ นี่มันยุคคริปโตแล้วนะป้าต้องรู้จักได้แล้วนะสแกนจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจ่ายติดติดอย่างเงี้ยมันต้องมีได้แล้วนะอย่าบอกนะว่าไม่รู้จักเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้น่ะสิ
ไม่มีสแกนไม่มีสแกนก็ไม่ซื้อไม่จ่ายไม่อะไรแล้วค่ะอืมไม่เอาแล้วค่ะอันเนี้ย
เอาเอาแล้ว ที่ทำเนี่ยทำไงอ่ะยำอ่ะ
ป้าก็เก็บไว้กินเองเลยค่ะหรือว่าจะไปขายคนอื่นก็ขายไปเลย ไม่เอาแล้วสแกนจ่ายก็ไม่มีสแกนจ่ายไม่เป็นแล้วก็มาขายทำไมเนี่ยอุ้ยเสียเวลา
โอ้ยฉันจะทำยังไงกับยำพวกนี้อ่ะ ขาดทุนย่อยยับ ทำตั้งนานด้ว
ไงป้า ค่าดอกที่นัดไว้อะได้ยัง
วันหลังมาเอาได้ไหมอ่ะวันนี้ยังขายไม่ได้เลย
วันหลัง วันหลังอีกแล้ว เมื่อวานก็บอกว่าวันหลัง นี่ถ้าไม่มีปัญญาจากใช้คืนเนี่ยวันหลังก็ไม่ต้องมากู้นะ เห็นพวกฉันเป็นเพื่อนเล่นหรือไง ให้เองเอาดิ
โอ้ยอย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพังร้านป้าเลยป้าต้องขายของต่ออย่าเพิ่ง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เอาไปก่อนนะพ่อจ๋า
กลิ่นเงินคนจนนี่มันเหม็นจังวะ พรุ่งนี้ฉันจะมาเก็บทั้งต้นทั้งดอกนะ อย่าลืมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นจ้ะป้า
ก็ลูกค้าคนนั้นน่ะเขาจะสกงสแกนอะไรก็ไม่รู้ป้าก็ไม่มีอ่ะเขาก็เลยไม่เอายำป้าทั้งหมดเลยเนี่ยดูสิแล้วป้าจะทำยังไงดีเนี่ยทุนหายกำไรหดหมดแล้ว
ไม่เป็นไรป้า เดี๋ยวหนูจัดการเอง พี่คะ
แกแต่แค่นี้ก็หมดเรื่องไม่ต้องมานู่นนั่นนี่
พี่คะ
อะไร ฉันเหรอใครนับญาติแกยะ
ทำไมพี่สั่งยำแล้วพี่ไม่ยอมจ่ายเงินแบบนี้คะ
อะ ก็ป้าเขาไม่มีสแกนให้จ่ายฉันก็ไปซื้อร้านอื่นสิไม่ยากอะไรเนี่ยร้านนี้สแกนจ่ายง่ายไป
เขาไม่มีสแกนจ่าย พี่ก็ควรจะจ่ายเป็นเงินสดนะคะ
โหยุคไหนแล้วค่ะเขาไม่พกเงินสดแล้วค่ะเขาไม่พกแล้วเนาะถ้าสมมติว่าฉันเนี่ยเอาแบงค์พันไปให้ป้าเขาเนี่ยแล้วป้าเขาแบบ ทอนมาแล้วเป็นเชื้อโรคติดผ้ากันเปื้อนก็ติดมือฉันมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบฉันไม่เอาด้วยหรอกนะเชื้อโรคอุ้ย
ไม่ได้ค่ะ
อะ
ถึงจะไม่มีเชื้อโรคพี่ก็ไม่ควรมาสั่งของแบบนี้ แล้วก็เทไปแบบนี้นะคะ
ฉันไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหม
โอ๊ยเฮ้ยเอานี่ของฉันมาแล้วแกจะเอาไปทำไมเนี่ยโอ๊ยเอามาเลยนะ ของฉัน
โอ๊ย
โอ๊ยเหรอเอามา
ถ้าไม่จ่ายพี่ก็ไม่ต้องเอาของพวกนี้ไปค่ะ
เอาเอามาของฉันเมื่อกี้ฉันจ่ายไปแล้วอันนี้เอามา
จ่ายเงินมาค่ะ จะโอนหรือสแกนก็ได้บัญชีของฉัน ถ้าพี่ไม่โอน ฉันจะพาผ้าไปแจ้งความ
แจ้งความ
พี่ได้อายแน่ๆ ไฮโซกับจะเบี้ยวเงินแค่หกร้อยเนี่ยนะคะ
ก็ เว้ยเลขบัญชีมา
สแกนค่ะ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เว้ย อะเรียบร้อย แค่นี้หมดเรื่องเอามา เว้ย เอานี่มาด้วยฉันจ่ายไปแล้ว เว้ยคราวหลังก็หัดสแกนรู้เรื่องระบบคริปโตคริปโตบ้างนะป้า
นี่จ้ะป้าค่ายำ หนูให้เขาสแกนโอนเข้าบัญชีหนูละ
อุ้ยขอบใจมากนะหนู วันเนี้ยถ้าไม่ได้หนูอ่ะป้าก็ทุนหายกำไรหดหมดเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันป้า ถ้าเกิดมีครั้งต่อไปอ่ะ ป้าก็เอาอันเนี้ยให้เขาสแกนเลย
ของมันแพงลูกเกรงใจอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกป้า อันเนี้ยมันเครื่องเก่าหนู หนูไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วค่ะ เอาไปเลย เนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูสอนป้าใช้ดีกว่า ครั้งต่อไปป้าจะได้ให้เขาสแกนเลย